สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ เรื่องการบวกที่ผลบวกไม่เกิน หนึ่งร้อย นั่นเองนะคะ สอนโดยนางสาว Orathai Jaiprot หรือคุณครูเฟิร์นนั่นเองนะคะ สำหรับเรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้เป็นเรื่องอะไรนะคะ ต้องไปติดตามชมกันเลยค่ะ
ค่ะสำหรับเรื่องที่เราจะมาเรียนกันในวันนี้นะคะ ก็คือเรื่องการหาผลบวกโดยการตั้งบวกที่มีการทดนั่นเองนะคะอ่ะเป็นอย่างไรเดี๋ยววันนี้เราจะได้มาเรียนรู้และฝึกไปพร้อมๆกันนะคะอ่ะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเรียนพร้อมๆกันเลยนะคะอ่ะไปกันเลยค่ะ อ่ะก่อนอื่นเลยนะคะ สังเกตรูปภาพที่คุณครูนำมาในวันนี้นะคะ เป็นรูปของเหตุการณ์อะไรเอ่ย ใบบัวใช่ไหมคะ กำลังซื้ออะไรคะ แซนด์วิชนะคะ และนมนั่นเองนะคะ ซื้อแซนด์วิชไปหนึ่งชิ้น และซื้อนมไปหนึ่งขวดนั่นเองนะคะ คุณครูต้องการทราบว่าใบบัวต้องจ่ายเงินทั้งหมดเท่าไหร่นั่นเองนะคะอ่ะก่อนอื่นเลยเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์กันก่อนนะคะอ่ะใบบัวซื้ออะไรคะ แซนด์วิชหนึ่งชิ้น ซึ่งมีราคาเท่ากับ ยี่สิบสี่ บาทนั่นเองนะคะ นำ ยี่สิบสี่ มาเขียนและบวกกับอะไรเอ่ย ซื้ออะไรเพิ่มคะ นมนั่นเองนะคะ ยี่สิบสี่ บวกกับแปด นั่นเองนะคะ นมขวดละ แปด บาทก็บวกไป แปด นั่นเองนะคะ เท่ากับเท่าไหร่นั่นเองนะคะ เมื่อเราเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์กันแล้วเราจะมาหาคำตอบกันนะคะ อาจจากประโยคสัญลักษณ์เมื่อสักครู่นี้ก็คือ ยี่สิบสี่ บวก แปด ได้เท่ากับเท่าไหร่นั่นเองนะคะอ่ะเราจะมาฝึกตั้งบวกกันนะคะ ก่อนอื่นเลยเรามาดูภาพประกอบกันก่อนนะคะอ่ะตัวตั้งนะคะก็คือ ยี่สิบสี่ นะคะอ่ะฝั่งนี้เป็นช่องของหลักสิบ และฝั่งนี้คือช่องของหลักหน่วยนั่นเองนะคะอ่ะสองอยู่ในหลักสิบ เห็นไหมคะอ่ะก็มีทั้งหมดสองแถบนะคะ ในหนึ่งแถบจะมีทั้งหมดสิบหน่วยนั่นเองนะคะอ่ะสิบ ยี่สิบ เห็นไหมคะอ่ะและเลขสี่ตัวนี้อยู่ในหลักหน่วยเห็นไหมคะ ก็มีทั้งหมดสี่หน่วย หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะอ่ะบวกกับอะไรเอ่ย แปด นั่นเอง แปด ตัวนี้เป็นเลขหลักเดียว เขียนให้ตรงกับหลักหน่วยเห็นไหมคะ ก็จะมีทั้งหมดแปดหน่วยนั่นเองนะคะ จากนั้นเขียนนะคะกำกับนะคะ หลักสิบและหลักหน่วยก่อนนะคะ เพื่อให้นักเรียนได้เข้าใจนะคะอ่ะสองตัวนี้อยู่ในหลักสิบนั่นเอง และสี่ตัวนี้อยู่ในหลักหน่วยเขียนให้ตรงหลักกันนะคะ จากนั้นบวกกับเลขอะไรคะ เลขแปดนะคะ แปดตัวนี้ต้องเขียนให้ตรงกับเลขหลัก เก่งมากค่ะ เขียนให้ตรงกับเลขหลักหน่วยนั่นเองนะคะ ก็คือเขียนให้ตรงกับเลขสี่นั่นเองนะคะอ่ะบวกกับแปดและขีดเส้นใต้หนึ่งเส้น และขีดเส้นใต้สองเส้น เพื่อหาคำตอบนั่นเองนะคะ จากนั้นบวกเลขในหลักหน่วยกันก่อนนะคะ ก็คือสี่บวกแปดได้เท่ากับเท่าไหร่นะคะอ่ะลองนับดูเลยนะคะ เอาเลขมากไว้ในใจแล้วนับต่อไปก็คือเลขแปด แปดนับต่อไปอีกสี่ได้เท่ากับเท่าไหร่ แปดแล้ว เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสอง นั่นเองนะคะอ่ะเราจะเขียนอย่างไรล่ะคะทีนี้อ่ะเรามาดูกันนะคะ เขียนสองอยู่ในหลักหน่วยและทดหนึ่งในหลักสิบนั่นเองนะคะอ่ะพอเลขสิบสองนะคะ มีเลขหนึ่งและเลขสองนั่นเองนะคะ ซึ่งเราก็ทราบกันอยู่แล้วใช่ไหมคะว่าหนึ่งอยู่ในหลักสิบและสองอยู่ในหลักหน่วย ดังนั้นให้เราเขียนเลขสองให้ตรงกับช่องของหลักหน่วยนั่นเองนะคะ จากนั้นนำหนึ่งนะคะไปทดไว้ในช่องของหลักสิบนั่นเองนะคะอ่ะทดหนึ่งนั่นเอง จากนั้นมาบวกจำนวนในช่องของหลักสิบกันนะคะสองบวกกับอะไรเอ่ยไม่มีใช่ไหมคะไม่มีก็คือศูนย์นั่นเองสองบวกกับศูนย์ก็ได้สองนะคะ ดังนั้นบวกกับตัวทดไปอีกหนึ่ง ก็เป็นเท่าไหร่สองบวกหนึ่งได้เท่ากับสามนั่นเองนะคะ ดังนั้นเขียนตอบลงไปเลยนะคะ ดังนั้นนะคะยี่สิบสี่บวกแปดจึงได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นเลขสามสิบสองนั่นเองนะคะ ดังนั้นใบบัวต้องจ่ายเงินทั้งหมดสามสิบสองบาทนั่นเอง อ่ะทีนี้เราลองมาฝึกกันดูนะคะสิบเก้าบวกยี่สิบหกได้เท่ากับเท่าไหร่อ่ะทำอย่างไรก่อนอื่นเลยเขียนหลักสิบและหลักหน่วยนะคะ เพื่อให้นักเรียนได้แยกจำนวนออกจากกันก่อนนะคะ ให้นักเรียนได้เข้าใจกันก่อนนะคะอ่ะดูที่ตัวตั้งนะคะสิบเก้า หนึ่งอยู่ในหลักสิบและเก้าอยู่ในหลักหน่วยนั่นเอง บวกกับเลขอะไรคะ ตัวบวกก็คือยี่สิบหกนั่นเองสองตัวนี้อยู่ในหลักสิบนะคะ และหกตัวนี้อยู่ในหลักหน่วยนั่นเองนะคะ จากนั้นขีดเส้นใต้หนึ่งเส้นนะคะอ่ะและขีดเส้นใต้สองเส้น เพื่อทำการหาคำตอบนั่นเอง จากนั้นให้เราบวกเลขในหลักหน่วยกันก่อนนะคะเก้าบวกหกได้เท่ากับเท่าไหร่อ่ะเอาเก้าไว้ในใจบวกไปอีกหก เก้าและสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้านั่นเองนะคะสิบห้ามีเลขอะไรบ้าง เลขหนึ่งและก็เลขห้าใช่ไหมคะ ให้เราเขียนเลขห้าในหลักหน่วยและ นำเลขหนึ่งไปทดในหลักสิบใช่ไหมคะอ่ะเขียนเลขห้าในหลักหน่วยนั่นเองนะคะและนำเลขหนึ่งไปทดในหลักสิบเห็นไหมคะเลขสิบห้ามีเลขหนึ่งและเลขห้านั่นเองนะคะอ่ะจากนั้นเราก็มาบวกเลขในหลักสิบนะคะหนึ่งบวกกับสองได้เท่ากับสามนั่นเองนะคะจากนั้นบวกตัวทดไปอีกหนึ่งนะคะก็จะเป็นสี่นั่นเองนะคะอ่ะเราก็เขียนตัวเลขลงไปดังนั้นนะคะสิบเก้าบวกยี่สิบหกจึงได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นสี่สิบห้านั่นเองนะคะไม่ยากเลยใช่ไหมคะอ่ะลองดูกันอีกสักข้อนะคะสามสิบสองบวกห้าสิบแปดได้เท่ากับเท่าไหร่นะคะอ่ะก่อนอื่นเลยเขียนหลักสิบและหลักหน่วยกำกับไว้ก่อนนะคะอ่ะตัวตั้งของเราคือเลขสามสิบสองนั่นเองนะคะสามอยู่ในหลักสิบและสองอยู่ในหลัก เก่งมากค่ะหลักหน่วยนั่นเองบวกกับเลขห้าสิบแปดนั่นเองห้าอยู่ในหลัก สิบและแปดอยู่ในหลักหน่วยเขียนตัวเลขให้ตรงหลักนะคะจากนั้นขีดเส้นใต้หนึ่งเส้นและขีดเส้นใต้สองเส้นเพื่อหาคำตอบนั่นเองอ่ะบวกเลขในหลักหน่วยกันก่อนนะคะสองบวกแปดได้เท่ากับ ได้เท่ากับสิบนั่นเองนะคะให้เราเขียนเลขอะไรในหลักหน่วย เลขศูนย์ในหลักหน่วยและ นำเลขหนึ่งไปทดในหลักสิบนั่นเองนะคะ จากนั้นเรามาบวกเลขในหลักสิบนะคะสามบวกกับห้าได้เท่ากับเท่าไหร่ อ่ะลองนับดูเลยนะคะสามบวกห้าได้เท่ากับ เก่งมากค่ะสามบวกห้าได้เท่ากับแปด นำตัวทดอีกหนึ่งนะคะมาบวกด้วยแปดและก็บวกอีกหนึ่งเป็นเก้านั่นเองนะคะอ่ะเขียนลงไปเลยนะคะดังนั้นสามสิบสองบวกห้าสิบแปดจึงได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นเก้าสิบนั่นเองไม่ยากเลยใช่ไหมคะการหาผลบวกนะคะต้องเขียนเลขโดดในหลักเดียวกันให้ตรงกันนั่นเองนะคะอ่ะทีนี้เราจะมาฝึกเขียนแสดงวิธีการหาผลบวกกันนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูข้อแรกไปพร้อมๆกันเลยนะคะสี่สิบสามบวกสามสิบเก้าได้เท่ากับเท่าไหร่อ่ะก่อนอื่นเลยเขียนเลขสี่ลงไปก่อนนะคะสี่ตัวนี้อยู่ในหลักสิบนะคะและสามอยู่ในหลักหน่วยนะคะทีนี้คุณครูจะไม่เขียน หลักให้แล้วนะคะโดยเราจะต้องเขียนเลขให้ตรงหลักกันนะคะจากนั้นจึงค่อยทำการบวกนั่นเอง อ่ะตัวตั้งของเรา สี่สิบสาม เขียนแล้วใช่ไหมคะ จากนั้นบวกเลข สามสิบเก้า ลงไป สาม ตัวนี้อยู่ในหลัก สิบ นั่นเอง เขียนให้ตรงกับเลข สี่ ในหลัก สิบ นั่นเองนะคะ และ เก้า ตัวนี้อยู่ในหลักหน่วย เขียนให้ตรงกับเลข สาม ที่อยู่ในหลักหน่วยนั่นเอง จากนั้นขีดเส้นใต้ หนึ่ง เส้น และขีดเส้นใต้ สอง เส้น เพื่อหาคำตอบนั่นเองนะคะอ่ะ สามบวกเก้าได้เท่ากับเท่าไหร่ อ่ะลองบวกเลยค่ะ เอาเก้าไว้ในใจบวกไปอีกสามนะคะ เก้าแล้ว สิบ สิบเอ็ด สิบสอง นั่นเอง ให้เราทำอย่างไร เขียนเลขสองในหลักหน่วยและเลขหนึ่งไปทดในหลักสิบนั่นเองนะคะอ่ะทีนี้เรามาบวกเลขในหลักสิบกันบ้างนะคะ สี่บวกสามได้เท่ากับ เท่าไหร่คะ สี่บวกสามได้เท่ากับเจ็ดนะคะ ไปบวกอีกหนึ่งที่เป็นตัวทดก็เป็นแปดนั่นเองนะคะ ดังนั้นนะคะ ดังนั้น สี่บวกสามได้เท่ากับเจ็ดบวกตัวทดไปอีกหนึ่งก็เป็นแปดเขียนเลขแปดลงไปเลยนะคะ ดังนั้น สี่สิบสาม บวก สามสิบเก้า จึงตอบมาได้เป็น แปดสิบสอง นั่นเองนะคะ เราก็เขียนตอบและเขียนเลข แปดสิบสอง เป็นตัวเลขไทยนั่นเองนะคะอ่ะทีนี้เราลองมาดูกันในข้อต่อมา สามสิบห้า บวก สิบแปด ได้เท่ากับเท่าไหร่ เขียนตัวตั้งมาก่อนนะคะ ก็คือเลข สามสิบห้า นั่นเอง สาม อยู่ในหลักสิบ และ ห้า อยู่ในหลักหน่วยนะคะ จากนั้นบวกกับ สิบแปด นะคะ เขียนเลขหนึ่งให้ตรงกับหลักสิบนั่นเอง และก็เขียนเลขแปดให้ตรงกับหลักเก่งมากค่ะ หลักหน่วยนั่นเองนะคะ จากนั้นขีดเส้นใต้หนึ่งเส้นและขีดเส้นใต้สองเส้นเพื่อหาคำตอบนั่นเองนะคะเอาห้าไปบวกกับแปดได้เท่ากับเท่าไหร่อ่ะลองนับดูเลยค่ะ ห้าบวกแปดเท่ากับ สิบสามนะคะ สิบสาม ประกอบไปด้วยเลขหนึ่งและเลขสามนะคะ ให้เราเขียนเลขสามในหลักหน่วยนะคะ และก็ไปทดหนึ่งในหลักสิบนั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาบวกเลขในหลักสิบ สามบวกหนึ่งได้เท่ากับ เก่งมากค่ะ เท่ากับสี่ จากนั้นบวกตัวทดไปอีกหนึ่งก็เป็นเท่าไหร่ สี่แล้วบวกไปอีกหนึ่งเป็นห้านั่นเองนะคะ จากนั้นเขียนเลขห้าลงไป ตอบเท่าไหร่คะ ห้าสิบสามนั่นเอง อ่ะ ต่อมา เจ็ดสิบหกบวกห้าได้เท่ากับเท่าไหร่ อ่ะ เขียนเลขเจ็ดก่อนนะคะ เจ็ดนะอยู่ในหลักสิบและหกอยู่ในหลักหน่วยบวกกับห้านะคะ เป็นเลขหลักเดียวเขียนให้ตรงกับหลักหน่วยนั่นเองนะคะ อ่ะ ก็คือเลขหกนะคะ จากนั้นขีดเส้นใต้หนึ่งเส้นและขีดเส้นใต้สองเส้นเลยนะคะ ทำการบวกกันได้เลยนะคะ โดยให้เราบวกเลขในหลักหน่วยกันก่อนก็คือหกบวกกับห้าได้เท่ากับ เท่ากับเท่าไหร่ สิบเอ็ด นั่นเองนะคะ สิบเอ็ด ประกอบไปด้วยเลขหนึ่งและเลขหนึ่งนะคะ ให้เขียนเลขหนึ่งในหลักหน่วยก่อนและนำเลขหนึ่งไปทดในหลักสิบนั่นเองนะคะอ่ะจากนั้นมาบวกเลขในหลักสิบกันนะคะ เจ็ดบวกอะไรคะ ไม่มีใช่ไหมคะ ก็ได้เท่ากับเจ็ดนั่นเอง เจ็ด ตัวนี้นะคะ ให้เราไปบวกกับตัวทดอีกหนึ่งก็เป็น แปดนั่นเองนะคะอ่ะตอบได้เท่ากับเท่าไหร่ แปดสิบเอ็ด นั่นเองนะคะอ่ะลองดูกันในข้อต่อมา หกสิบสี่ บวก สามสิบหก ได้เท่ากับเท่าไหร่ ก่อนอื่นก็เลยเขียนเลขตัวตั้งมาก่อนนะคะ ก็คือ หกสิบสี่ นั่นเอง หก และ สี่ นั่นเองนะคะ จากนั้นบวกนะคะ ตัวบวกก็คือ สามสิบหก นั่นเอง สาม ตัวนี้อยู่ในหลักสิบ เขียนให้ตรงกับหลักสิบ ก็คือเขียนให้ตรงกับเลขหกนั่นเองนะคะ และหกตัวนี้อยู่ในหลักหน่วยนั่นเองนะคะ เขียนให้ตรงหลักจากนั้นขีดเส้นใต้หนึ่งเส้น และขีดเส้นใต้สองเส้นเพื่อหาคำตอบนั่นเองนะคะอ่ะนำสี่นะคะมาบวกกับหกเลยค่ะ บวกเลขในหลักหน่วยกันก่อน สี่บวกหกได้เท่ากับเท่าไหร่อ่ะลองบวกเลยค่ะ เก่งมากค่ะ ได้เท่ากับสิบนั่นเอง ให้เราเขียนเลขศูนย์ในหลักหน่วยและไปทดเลขหนึ่งในหลักสิบนั่นเองนะคะอ่ะเขียนศูนย์ในหลักหน่วยและก็ไปทดหนึ่งในหลักสิบเห็นไหมคะ จากนั้นนำหกนะคะมาบวกกับสาม หกบวกสามได้เท่ากับ เก้านั่นเองนะคะ จากนั้นบวกตัวทดไปอีกหนึ่งนะคะ ก็เป็นสิบนั่นเอง เขียนลงไปเลยค่ะ สิบนั่นเองนะคะอ่ะเห็นไหมคะว่าเราจะได้เป็นเลขสามหลักขึ้นมา นั่นก็คือจำนวน หนึ่งร้อยนั่นเองนะคะ ดังนั้นตอบ หนึ่งร้อยนั่นเองนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะอ่ะถ้าไม่ยากเดี๋ยวเราไปลองทำแบบฝึกหัดกันดูนะคะสำหรับการเรียนการสอนในชั่วโมงนี้คุณครูก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ให้นักเรียนหยิบแบบฝึกหัดเล่มสองขึ้นมานะคะ จากนั้นเปิดไปในหน้าที่หนึ่งร้อยห้านั่นเองนะคะอ่ะทีนี้เราจะมาทำแบบฝึกหัดนะคะ ในเรื่องของการหาผลบวกโดยการตั้งบวกมีการทดนั่นเองนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันในข้อที่หนึ่งนี้เลยนะคะอ่ะคำสั่งเขาว่าอย่างไรนะคะ หาผลบวกนั่นเองนะคะอ่ะเดี๋ยวเราทำข้อแรกไปพร้อมๆกันนะคะอ่ะเห็นไหมคะเขาให้โจทย์มาเป็นประโยคสัญลักษณ์นั่นเองนะคะ ก็คือ ยี่สิบแปด บวก ห้า เท่ากับเท่าไหร่นั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรูปภาพอธิบายนะคะ ก็คือจะเป็น ยี่สิบแปด นะคะ
ในหนึ่งแถวนะคะจะมีทั้งหมดสิบช่องนะคะก็คือฝั่งนี้นะคะเป็นในช่องของหลักสิบนะคะก็คือสิบยี่สิบนั่นเองและก็อีกแปดนั่นเองนะคะบวกกับห้าค่ะด้านล่างนะคะก็คือห้าช่องนั่นเองนะคะทีนี้เรามาตั้งบวกกันนะคะโดยเขาเขียนกำกับมาให้เราแล้วใช่ไหมคะเป็นหลักสิบและก็หลักหน่วยนะคะอ่ะเรามาดูที่ตัวแรกนะคะก็คือจำนวนที่ยี่สิบแปดนั่นเองนะคะสองอยู่ในหลักสิบนะคะและแปดอยู่ในหลักหน่วยเขียนให้ตรงหลักเห็นไหมคะอ่ะจากนั้นบวกค่ะบวกอะไรบวกห้านั่นเองนะคะห้าเป็นเลขหลักเดียวนะคะเขียนให้ตรงกับหลักอะไรหลักหน่วยนั่นเองนะคะอ่ะจากนั้นเริ่มบวกเลยนะคะโดยการให้เราบวกเลขในหลักหน่วยก่อนนั่นเองนะคะอ่ะก็คือแปดบวกห้าเท่ากับ เท่าไหร่คะ สิบสามนั่นเองนะคะอ่ะให้เราเขียนเลขสามจากนั้นทำไมเอ่ย ทดหนึ่งนั่นเองนะคะโดยเอาเลขหนึ่งมาทดในช่องของหลักสิบนั่นเองนะคะจากนั้นนะคะเมื่อเราบวกหลักหน่วยเสร็จแล้วเรามาดูในช่องของหลักสิบกันบ้างนะคะก็คือสองบวกกับอะไรคะหนึ่งที่ทดไปนั่นเองสองบวกหนึ่งได้เท่ากับสามนั่นเองนะคะจากนั้นเขียนตัวเลข หลักสิบลงไปเลยนะคะก็คือสามนั่นเองดังนั้นนะคะได้คำตอบแล้วใช่ไหมคะยี่สิบแปดบวกห้าได้เท่ากับ สามสิบสามนั่นเองเขียนคำตอบลงไปเลยนะคะอ่ะอีกสองข้อที่เหลือนักเรียนลองฝึกทำกันดูนะคะไม่ยากเลยใช่ไหมคะอ่ะถ้าไม่ยากลงมือทำด้วยตนเองเลยนะคะสำหรับแบบฝึกหัดในหน้านี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้เองค่ะลงมือทำกันได้เลยนะคะสวัสดีค่ะ อ่ะมาต่อกันในหน้าที่สองนะคะก็คือ หน้าหนึ่งร้อยหกนั่นเองนะคะถ้าเราทำหน้าหนึ่งร้อยห้าเสร็จแล้วเปิดมาในหน้าที่หนึ่งร้อยหกเลยนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูในข้อสองใหญ่นี้กันนะคะ เขาให้เราหาผลบวกเหมือนกันเลยค่ะเหมือนกับหน้าเมื่อสักครู่นี้นะคะอ่ะก็คือเขาจะให้มาเป็นประโยคสัญลักษณ์นั่นเองนะคะแต่ทีนี้จะเป็นการบวกเลขสองหลักกับเลขสองหลักนะคะอ่ะดูในข้อนี้แล้วทำไปพร้อมๆกันนะคะเขาให้โจทย์มาว่าสามสิบเก้าบวกสิบเจ็ดเท่ากับเท่าไหร่นั่นเองนะคะอ่ะ แล้วทีนี้เราก็มาทำการตั้งบวกเลยนะคะเขาก็เขียนหลักสิบและก็หลักหน่วยมาให้เราแล้วจากนั้นทำการตั้งบวกค่ะเลขแรกก็คือเลขสามสิบเก้านั่นเองนะคะสามอยู่ในหลักสิบนะคะและเก้าอยู่ในหลักหน่วยนั่นเองนะคะจากนั้นบวกนะคะบวกกับเลขสิบเจ็ดนั่นเองนะคะ โดยเลขสิบเจ็ดนะคะหนึ่งอยู่ในหลักสิบและเจ็ดอยู่ในหลักหน่วยนะคะเขียนให้ตรงหลักนะคะตรงตัวเลขกันนะคะจากนั้นเริ่มทำการบวกนะคะโดยให้เราบวกเลขในหลักหน่วยก่อนนะคะเก้าบวกเจ็ดได้เท่ากับเท่าไหร่ อ่ะเอาเก้าไว้ในใจนับต่อไปอีกเจ็ดนะคะเก้าและสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกนั่นเองนะคะอ่ะเราก็เขียนลงไปเลยค่ะหกและก็ไปทำไมเอ่ยทดหนึ่งในช่องของหลักสิบนั่นเองนะคะจากนั้นเมื่อเราบวกช่องในหลักหน่วยเสร็จแล้วเราก็มาบวกตัวเลขในช่องของหลักสิบกันต่อเลยนะคะอ่ะสามบวกหนึ่งได้เท่ากับสี่นั่นเองนะคะและบวกตัวทดไปอีกหนึ่งเป็นห้านั่นเองนะคะอ่ะเขียนเลขห้าลงไปเลยนะคะดังนั้นนะคะสามสิบเก้าบวกสิบเจ็ดจึงได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นเลขห้าสิบหกนั่นเองเราก็เขียนคำตอบลงไปเลยนะคะอีกสองข้อที่เหลือลองฝึกทำกันดูนะคะไม่ยากเลยใช่ไหมคะลงมือทำกันได้เลยนะคะสวัสดีค่ะ